สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับไอซ์ พาเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่ค่ะนี่เยอะแยะเลยนะคะสกุชชี่คอลเลคชันไอซ์นะคะ เราไปดูตัวที่หนึ่งกันเลยค่ะ อันนี้ก่อนละกัน บัชบันนะคะ ไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่า สีเหลืองนะคะ slow ค่ะ เราไปดูอันที่สองกันเลยนะคะบางอันก็ตำหนินะคะ อันนี้ตำหนิเยอะมากเลย เราเป็นคนทำเองแหละ อันนี้มันสวยงามมาก มีทรงมีส้มแต่แกะออก เอาไปให้มันแบบชัดๆมือนะคะ ไม่ slow เลยค่ะ ตัวที่สามเป็น นี่ค่ะ ไม่ slow ค่ะ อันที่สี่นะคะ เป็นนี่ค่ะ เป็นมาการอง Little Twist Star นะคะ ไม่ slow แต่ว่าแบบชอบ อันนี้ชอบมากเลย แต่ไม่ถึงที่สุดนะคะ ต่อไปนะคะ อันที่ตัวที่ห้าเลยนะคะ เป็น เหมือนไข่เซอร์ไพรส์เลยรูปมิกกี้เมาส์นะคะ รูปไม่เหมือนกัน เราไปดูตัวที่หกกันเลยนะคะ สัตว์ที่ไอซ์ไม่ชอบเลยนะคะ เป็นหนอนค่ะน้องหนอนไม่หัว slow นิดๆนะคะ ถ้าดูดีๆนะคะ เราไปดูตัวต่อไปกันเลยไม่รู้ตัวที่เท่าไหร่แล้วนะคะ เป็นนี่นะคะเดี๋ยวจะออกมารีวิวทีละตัวนะคะ อันนี้ก่อนเลย นะคะ อันนี้ค่ะ เป็น บันจิ๋วบันอันจิ๋วนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นนะคะ เป็นโดนัทค่ะ โดนัทนะคะ แล้วก็สโลว์นะคะ อันนี้เพื่อนให้มานะคะ ตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็ นี่ให้ดู tag ก่อน มี tag นะคะ นะคะ slow ลงโคนนี่ slow มาก ค่ะ ตัวต่อไปกันเลยค่ะ เป็น <coughs> นี่ค่ะ เป็นปังแผ่น Little Twist Star นะคะ ตัวนี้ slow มาก ถ้าดูดีๆแบบแต่ว่าแผ่นมันบางเลย ตัวต่อไปนะคะเป็น นี่ค่ะ ปลาไทยากินะคะ มีแพ็กเกจด้วย
ปลาอะไรนะ
ปลาไทยากิ
อ๋อ
เขาออกมาให้ดูนะคะ มีตำหนินะคะ
ดูหนอนหน่อยได้ไหม
ได้
ไม่ชอบผีตัวนั้น
มัน slow ค่ะ อันนี้ไม่ slow นะคะหมายถึงหนอน slow นะคะ ต่อไปนะคะเป็น
สัตว์ประหลาด
อันนี้นะคะ ซาลาเปาอันนี้ถุงขาดนิดนึงนะคะแพ็กเกจขาดตัวนี้พอดีว่าใส่รุนแรงไปเกินไปนะคะ ซาลาเปาไส้สีเหลืองๆไส้ครีม ตัวต่อไป นะคะเป็น อันนี้ก่อนละกัน นี่ค่ะนี่ค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่มีนะคะแต่เราจะมาแกะให้ดูกันเลยนะคะ ไม่สลนนะคะเป็น หอมหอมทุกอันเลยไม่เชื่อดมได้
จริงเหรอ เอ้ย กลิ่นมันเป็นแบบ
ขนมปัง
กลิ่นแบบพวกเค้กขนมปังแบบ ตามพวกทูคอฟฟี่อ่ะ
อันนี้นะคะเป็นเขาเรียกตัวอะไรนะคิตตี้ Hello Kitty นะคะเป็น
ดมหนอนดมหนอน
ปังปัง Hello Kitty นี่มี tag ด้วย tag สวยมากเลยค่ะ
แน่แล้วคืออะไร
tag นะคะ แล้วก็นี่ค่ะข้างหลัง
อ่ะ
ไม่รู้ว่านี่ของแท้หรืออะไรไม่รู้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นอันนี้ค่ะ นะคะถ้าที่มีหน้าเราก็ลอกแต่เราไม่ชอบหน้า
ลอกหน้าสกุชชี่ออก
ใช่ค่ะ
ไอ้บ้า
ความจริงมันเป็นหน้าเหมือนครูเดียธรรมะ แกะออก
ลอกหน้าสกุชชี่ออก นี่ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยโห
อันนี้นะคะอันนี้ไม่ลอกอันนี้นะคะช็อกโกแลต
ไม่ใช่ถูกๆนะ
ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกินช็อกโกแลตหรือเปล่า หอม
อืมกลิ่นหอมอ่ะ
นะ ตรงเนี้ยตรงช็อกโกแลต slow มาก นะ
ไหน
ดูดิ ดูแพ็กเกจนี้ก่อน ก็ขาดเหมือนกันนะคะเป็น แพ็กเกจเหมือนพวกนี้แหละแต่ว่าอันนี้เป็น อันใหญ่นะคะ ให้ตากล้องนะคะลองดมแล้วก็ลองจับสัมผัสนะคะ
ไหน
หอมมาก
เออกลิ่นช็อกโกแลตใช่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 ไอตรงที่มันเป็นไอเนี่ยกลิ่นช็อกโกแลต
ใช่ค่ะ
ช็อกโกแลตเหมือนบราวนี่อ่ะที่เรากินกันอ่ะ
ใช่
เหมือนบราวนี่
หอมมาก
เฮ้ยมันช็อกโกแลตทั้งอันเลยนี่หว่า <laughs> ช็อกโกแลตทั้งอันเลย
แต่ว่าแบบกลิ่นหอมมากแบบบางครั้งบีบจากในถุงก็แบบกลิ่นฟุ้งเลยนะคะ
กลิ่นบราวนี่ หอม
วันนี้นะคะเราขอลาไปก่อนค่ะกับคอลเลกชันสกุชชี่นะคะ
คอลเลกชัน
นั่นแหละ <laughs> นะสกุชชี่นะคะเยอะมากเลยค่ะ แล้วขอลาไปก่อนนะคะกับวันนี้การรีวิวสกุชชี่ก็จบลงนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ